เมื่อเร็วๆนี้ Downy ผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้น จัดงานแถลงข่าวภายใต้แคมเปญ The Mystique of Unforgettable Scent โดยคุณวรสิทธิ์ตุรงคสมบูรณ์ ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ บริษัท Procter and Gamble Trading ประเทศไทยจำกัด ร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มใหม่ล่าสุด Downy Mystique กลิ่น Night Spice ผลิตจากหัวน้ำหอมเข้มข้น โดยผู้ผลิตน้ำหอมชั้นนำระดับโลกจากประเทศฝรั่งเศส พร้อมให้ความหอมที่ประสานความรู้สึกสดชื่น หอมละมุนลึกลับและน่าหลงใหลได้อย่างลงตัว โดยไฮไลท์สำคัญของงานนี้คือการเปิดตัวนักแสดงหนุ่มจากประเทศเกาหลี ลีดองวุก brand ambassador ระดับเอเชีย ที่มาตามหากลิ่นหอมที่น่าหลงใหล จากหญิงสาวลึกลับท่ามกลางแขกที่มาร่วมงาน และพูดคุยถึงประสบการณ์กลิ่นหอมจาก Downy Mystique และการเป็น brand ambassador ระดับเอเชีย ร่วมสัมผัสประสบการณ์ความหอมสดชื่นกับ Downy Mystique ได้แล้ววันนี้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศค่ะ